เมนูจากปลาทูนึ่งเป็นสิ่งที่ทุกบ้านคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ ทอดกรอบๆกินกับน้ำพริก หรือจะตำแจ่วปลาทูทำน้ำยาขนมจีน และอีกหลายเมนูเด็ด ข้าวผัดกะปิปลาทูก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่งบน้อยอร่อยด้วยอยากนำเสนอ ปลาทูมันๆกะปิหอมๆผัดข้าวร่วนๆ อร่อยติดใจกันทั้งบ้านเลยครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมของข้าวผัดกะปิปลาทูนะครับ ก็มีปลาทูครับข้าวสวยครับ ใช้เป็นข้าวเย็นได้เนี่ยดีนะครับ แต่ถ้าข้าวหุงใหม่ก็นำไปแช่ตู้เย็นสัก15 นาทีก็ได้ครับ ไข่ไก่ หอมแดงซอย พริกสดซอย กะปิกระเทียมสับ น้ำปลา เกลือป่น น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ต้นหอม ผักชี เรามาเริ่มที่ทอดปลาทูกันก่อนเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่ปลาทูครับ เราจะใช้ไฟกลางๆค่อนไปแรงนะครับ ในการทอดปลาทูนะครับ เพื่อต้องการให้ปลาทูกรอบนอกนุ่มในนะครับ รอสักพักนะครับ ให้ปลาทูเซ็ตตัวก่อนนะครับ ไม่ต้องไปขยับไม่ทำอะไรมันนะครับ พอปลาทูเริ่มเซ็ตตัวนะครับ ทอดมาได้สักพักนะครับ ก็ขยับนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้หนังปลาทูไหม้นะครับ ในส่วนที่ติดกระทะนะครับ คอยขยับนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ พอสังเกตว่าด้านล่างเริ่มเหลืองๆนะครับ ก็ให้กลับด้านนะครับ พอปลาทูเราสุกเหลืองดีแล้วนะครับ ก็ตักไปพักนะครับ รอให้เย็นนะครับ พอเย็นเราก็แกะเอาแต่เนื้อครับเอาก้างทิ้งไปครับ แกะปลาทูเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มผัดกันเลยนะครับ เราจะผัดกะปิก่อนนะครับ กะปิจะได้ไม่คาวนะครับ เวลาเราผัดข้าวนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ หอมแดงก่อนครับ เจียวไว้ได้กลิ่นหอมไม่พอมีเหลืองกลิ่นสีเหลืองหน่อยๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ พอได้กลิ่นหอมๆใส่กะปิเลยครับ ผัดกะปิให้สุกก่อนนะครับ ให้กลิ่นหอมกะปิแตะจมูกก่อนนะครับ พอกะปิสุกก็ตักไว้นะครับ ตักพักไว้ก่อนนะครับ ตักกะปิขึ้นมาแล้วก็เรามาคลุกข้าวนะครับ มาคลุกกับข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ จะทำให้เวลาเราผัดข้าวแล้วหอมมากนะครับ ถ้าเราผัดกะปิแล้วมาคลุกกับข้าวก่อนที่เราจะผัดนะครับ ประมาณนี้ครับ ใส่น้ำมันอีกเล็กน้อยครับ พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมสับครับ ผัดกระเทียมให้หอมครับ กระเทียมหอมก็ใส่ไข่ครับ ยีไข่ให้แตกนะครับ ถ้าใครต้องการเป็นไข่เป็นสีเหลืองทั้งก้อนก็คนได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัดไข่ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ใส่ข้าวที่เราคลุกกะปิไว้ครับ หอมมากครับ ผัดจนข้าวร่วนนะครับ พอผัดมาได้สักพักนะครับ ข้าวเริ่มร่วนหน่อยๆนะครับ ก็เราเริ่มปรุงเลยครับ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากครับ เกลือป่นครับ นิดหน่อยครับ น้ำปลาครับ ใช้น้ำปลานี่มันจะหอมจะเข้ากับกะปินะครับ ถ้าเราเป็นข้าวผัดกะปินะครับ ถ้าข้าวผัดทั่วไปอาจจะใช้ซีอิ๊วขาวใช้ซอส แม็กกี้ใช้อะไรพวกนี้ได้นะครับ แต่ข้าวผัดกะปิมันเป็นกลิ่นเกลือกลิ่นกะปิอยู่แล้วนะครับ มันจะไปทางเดียวกันนะครับ รสชาติ ตามด้วยน้ำตาลครับ ตามชอบเลยนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ ผงปรุงรสผงอะไรจัดได้ครับ ถ้าชอบครับ ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ ชิมรสได้ที่แล้วก็ใส่ปลาทูครับ ใส่ปลาทูแล้วก็พริกไทยป่นนิดหน่อยครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ พริกสดครับ พริกสดซอยครับ ตามชอบครับ ต้นหอมซอยครับ ผักชีซอยครับ นิดหน่อยครับ ผักชีไม่ต้องเยอะครับ ช่วงนี้เป็นไฟแรงขึ้นมาเลยครับ ครับประมาณนี้ครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ ข้าวผัดกะปิปลาทูครับ หอมน่าทานมากครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ ข้าวผัดกะปิปลาทูครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หอมน่าทานมากครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ